ไม่เอาตัวไม่เอาเองให้เต็มที่หน่อยลูก เดี๋ยวไม่มันก็ไม่เอาไม่ไปเองไม่เกี่ยวมันก็ไม่เอาเลยในไม่เกี่ยวไปเอง
Không liên quan nó sẽ tự không lấy.
สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยเต็มที่เรื่อยๆหน่อย
Tự
เดี๋ยวที่มันยึดมันเกาะมาเนี่ยมันคลายหมดเลย
giải tỏa hết,
คลายหมดเลยลูกนะ
giải tỏa hết.
นุสติล้างตัวนุสติเองลูก
Những cái
ดีๆเรื่อยๆหน่อย
tốt liên tục,
ไม่งั้นมันจะบื้อ
nó tốt luôn nó
อย่างนั้นแหละ
ra
ตัวคอยอยู่ตัวคอยยึดเนี่ยมันเยอะ
nó nhiều
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็เต็มที่เรื่อยๆหน่อยเรียกว่ายิ่งกว่าบานทิ้งบาน
hơn cả nở bỏ nở.
เห็นจะกลายเป็นว่างล้างสังสารวัฏกันตลอดเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง
Nibbana, or it is the Nibbana that dissolves the
ขยันสลบอย่าขยันสลบ
Diligent in making conclusion. Don't be diligent in
มัวแต่หมกมุ่นมัวแต่งมมัวแต่สารวนเดี๋ยวก็สลบ มันไม่สลบเดี๋ยวสลบ
make conclusion, not obsess.
เดี๋ยวมันจะคลายจากตัวยึดไม่ยึดไปเองลูก
And it will help you
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง
relate to people, relate
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก
dissolve and release
เดี๋ยวมันจะหมดตัวยึดไม่ยึดไปเองหมดทั้งตัวยึดไม่ยึดไปเองลูก
you from
กลายเป็นว่างล้างสังสารวัฏกันตลอดเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏกันตลอด
Nibbana that dissolves all over.
สิ่งที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Grasping both grasping and not grasping.
นิพพานสรุปสังสารวัฏเลยลูก
With everything, make
ตรัสรู้ช่วยกันไปเลยทุกอย่าง
for the samsara.
ไม่ต้องไปรู้ช่วยกันตรัสรู้ช่วยกัน
Enlighten Not grasping but enlighten.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลย
Together with all the parts.
สรรพสัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์สังสารวัฏหรือไม่ใช่สังสารวัฏพร้อมกันเลยลูกทุกอย่าง
Or non together with
นิพพานไม่มีเส้นแบ่ง
Nibbana doesn't have any.
นิพพานนี่ไม่ได้เลือกโปรดเฉพาะสรรพสัตว์ นิพพานเนี่ยมันล้างทุกอย่าง
Nibbana doesn't bless only the sentient beings.
ว่างเนี่ยล้างทุกอย่างไม่ได้เลือกโปรดเฉพาะสรรพสัตว์
Everything
มันทุกอย่าง
to only bless the
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่มีเส้นแบ่ง
both relating and not
มันทุกอย่างไปด้วยกันเลย
separation, but it is everything all at
มันไม่ใช่แค่เฉพาะโปรดสัตว์ลูกแต่มันคือทุกอย่าง
Bless the sentient being, but it is everything.
เนี่ยมันไม่ได้เลือกโปรดเฉพาะสรรพสัตว์โลกมันคือทุกอย่าง
Có nghĩa là mọi thứ
ไอ้ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยแม้แต่
Everything.
โขดหินดิน
không liên quan cái liên quan cũng không
ทรายก็ต้นไม้ใบหญ้ามันก็ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่
cả đất cát sỏi đá cây cối cỏ lá cũng không liên quan,
เกี่ยวไปด้วยกัน
All the
những cái không liên quan đi cùng.
stone, grass, the tree, everything.
ไม่ยกเว้นแม้กระทั่ง ช่องว่างในอากาศ
Không phải
มันก็ไม่เกี่ยว
cả là khoảng không ở trong không
ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลย
không liên quan, những cái không liên quan đi
ลูก
Everything has to be not related to both
cùng.
นิพพานไม่มีเส้นแบ่ง
Niết bàn không có phân chia.
With Nibbana, there is no separation.
ว่างล้างสังสารวัฏนี่มันก็
Trống không chưa
ไม่มีเส้นแบ่งว่าต้อง ว่างล้างอะไร
Nó không phải phân chia rằng
ว่าง ล้าง เนี่ย
trống không là cái gì, trống không
มันทุกอย่าง ลูก
nó nghĩa là mọi thứ.
ไม่ใช่แค่เฉพาะสังสารวัฏไงแม้แต่สิ่งที่ไม่ใช่สังสารวัฏก็เสมอกันไป
Bình đẳng.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่
Mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan,
มันเสมอกันไปหมดลูกทั้งสังสารวัฏและ
bình đẳng
ไม่ใช่สังสารวัฏ
cả chúng sinh và không phải luân hồi,
ทั้งสรรพสัตว์และ ไม่ใช่สรรพ
cả chúng sinh và không phải chúng sinh.
สัตว์ ว่างมันไม่มีเส้นแบ่ง
Trống không nó không có phân chia.
ว่างไม่เคยแบ่ง อะไร
Trống không chưa từng chia tách,
ไม่เคยแยกอะไร
chưa từng tách cái gì.
ไอ้ที่ไปแบ่งไอ้ที่ไป แยกมันเป็น
Mà đi tách đi chia
ทิฏฐิ เ ป็นตัณหาเสี้ยม
nó là tư tưởng,
ทิฏฐิ
nó là tham ái chính tư tưởng.
ไปแบ่งนี่แบ่งนั่นแยก นี่แยกนั่นมันตัณหาเสี้ยม
Đi chia này chia nọ, đi tách này tách nọ, nó là tham ái chính tư tưởng, tham ái thêu dệt tư tưởng.
ทิฏฐิตัณหา ปรุงแต่งทิฏฐิ ฉะนั้นสิ่งที่มันไม่ เกี่ยว ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Thế thứ mà không liên quan, cả liên quan cả không liên quan này,
เนี่ย มันไม่แบ่งอะไร มันไม่แยกอะไรลูก
nó không chia cái gì, nó không tách cái gì cả.
มันไร้ร่องรอยล้าง เสมอกันไป
Nó vắng dấu vết của bình đẳng luôn, gọi là trống không vừa bình đẳng nhau hết
เลยหรือเรียกว่า ว่างล้าง เสมอกันไปหมดทุก อย่าง มันทุกอย่าง
mọi thứ.
เปิดสักทีสิทุกอย่างลูก
Mọi
ไม่ใช่ทีละอย่างสอง อย่าง
từng thứ từng
ทุกอย่างพร้อมกันเลยคำว่าทุกอย่างเนี่ย
mọi thứ
ไม่ใช่ทีละอย่างสอง อย่างเปิดสักทีสิ
phải từng thứ hãy mở ra luôn đi.
มัวแต่ทีละอย่างสองอย่าง ก็ติดอยู่นั่นแหละ
Cứ ám ảnh từng thứ một, cứ vướng mắc,
ติดขัดข้องคาอยู่นั่นแหละ
cứ vướng mắc thứ một.
Interrupted. We are focused one or two.
พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยวไปด้วยกันแล้วทีนี้มัน
Và không liên quan cả liên quan cả không liên quan gì cả.
จะไม่มีขอบเขตเลย
Nó sẽ không có giới hạn gì,
มันจะไม่แค่อะไรเลยมัน จะไม่แค่นี้แค่นั้น
không giới hạn gì cả, không
มันจะไม่แค่อะไรเลย เรียกว่าไม่มีขอบเขต
không giới hạn cái gì hết, gọi là không có giới hạn.
หรือเรียกว่าไร้ร่องรอยล้าง พร้อมกันไปทุกอย่างพร้อมกันไป
Xóa dấu rửa đồng
ว่างล้างพร้อมกันไปไร้ร่องรอยล้างพร้อมกัน ไปมันจะไม่มีขอบเขต
xóa dấu vết rửa nó không có giới hạn,
เพราะมันจะไม่แค่อะไรเลย
nó không giới hạn gì cả,
ไม่แค่นอกไม่ แค่ในไม่แค่ติดไม่แค่
không giới hạn ngoài,
หลุดไม่แค่ไม่ไม่ไม่
giới hạn không giới hạn không không không,
มันจะไม่แค่ทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
nó sẽ không giới hạn cả liên quan cả không liên
ลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
มันจะไม่มัวมาแค่เกี่ยวแค่ไม่ เกี่ยวอะไรอยู่
không còn nói là gì giới hạn ở liên quan hay không liên quan,
มันจะไม่มัวมาแค่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
không nói là gì giới hạn cả liên quan hay không liên quan cả
อะไรอยู่ลูก ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยว
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
เนี่ย มันล้างหมดทั้ง เกี่ยวไม่เกี่ยว
nó rửa hết cả liên quan cả không
ตัวไม่เกี่ยวก็ล้างตัวไม่เกี่ยวเองไปเลยเกี่ยวก็ล้างตัวเกี่ยวเองไปเลยไม่เกี่ยว
liên quan cái không liên quan,
ก็ล้างตัวไม่เกี่ยว
liên quan
เองไปเลย
cả liên quan không liên quan thì rửa chính cả không liên quan,
ไม่ใช่มัวแต่
không phải
เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไร
quan hay không liên quan,
มัวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็เป็นสังสารวัฏทิฏฐิอยู่นั่นแหละ
còn là luân hồi.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้แหละลูกย้ายมันเหลือทั้งไหม้ไม่
Không cả không cả không
ไหม้
đừng có dư sót không không
ไหม้กันแบบไม่ใช่ อะไรเนี่ยไหม้ไม่ไหม้นั่น
không có tách khỏi cái liên quan không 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 không
แหละลูกดีๆ ไหม้กันแบบไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้นั่น
không có tách liên quan cái không hay không không,
แหละ ไหม้ก็ล้างไหม้เอง ไม่ไหม้ก็ล้างไม่
không thì rửa chính không chính không thì rửa chính không không.
ไหม้เอง อย่าให้มันไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้อะไรลูกมันเป็นสังสารวัฏทิฏฐิ
Nó là luân hồi tư tưởng.
นิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้งไหม้ไม่ไหม้
Có cả không cả không không,
มันไม่มี ทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวนิพพานเนี่
nó không có cả liên quan cả không liên quan tất cả.
ย นิพพานเนี่ยมัน ไม่มีแม้กระทั่งมี
Niết bàn nó không có,
ไม่มี
ngay cả có cả không,
มันไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มีเองนิพพานเนี่ย
nó không có ngay cả khi không niết bàn.
มันไม่มีทั้ง มีทั้งไม่มี
Nó không có, cả có, cả không có.
It doesn't have, we don't have it, we don't have it.
ไอ้ที่มันหลงมี หลงไม่มี
Mà nó ở quyền có, ở quyền không có, nó gọi là tư tưởng.
เนี่ยเรียกว่ามันทิฏฐิ
When we have or not have,
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
Tham ái theo tưởng tư tưởng.
we are deluded by our own idea.
แล้วก็กลายเป็นอุปทานทิฏฐิ
Trở thành ảo tưởng dính mắc tư tưởng.
An attachment in the idea later on.
ยึดมียึดไม่มี
Dính có, dính không có,
กลายเป็นอุปทาน ทิฏฐิ
thành ảo tưởng dính mắc tư tưởng.
Having attached to having and the attachment
เป็นสังสารวัฏทั้งหมดลูก
Đều là luân hồi hết.
that is the samsara. The samsara.
จริงๆแล้วมันไม่มีแม้ กระทั่งตัวไม่มีเอง
Thực tế nó không có, ngay cả chính cái không có.
In truth, there isn't anything
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมี ทั้งไม่มี
Thứ mà không có, cả có, cả không có.
that isn't have or not have.
แล้วมันจะเลิกวนเวียน
Nó sẽ chấm dứt luân hồi, không luân hồi.
มันจะไม่วนเวียน อะไร
We won't be going on round and round
มันจะกลายเป็นว่าง
with
ล้างสังสารวัฏ
Nó trở thành trống không và luân hồi thay thế
แทนว่างล้าง สรรพสิ่งแทน
Trống không
and it will be
มัน จะกลายเป็นว่างล้างทั้ง
hiểu mọi thứ thay thế
สังสารวัฏและสรรพสิ่ง
trở thành trống không hiểu cả mọi thứ cả luân hồi đồng thời.
พร้อมกันไปทันที
yourself and samsara
สังสารวัฏและไม่ใช่ สังสารวัฏเสมอกัน
Luân hồi và không phải luân hồi đều là
ไปเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างเสมอ กันไป
trống hết là bình đẳng.
Samsara will be dissolved without a trace.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเลยลูกทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
Liên quan cả mọi
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยวไปเลย
không liên quan cả liên quan cả không liên quan
เดี๋ยวมันจะเลิกยึดเลิกมายึดไปเลยลูกทุกอย่างมันจะหมดเลย
mọi thứ
กลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยคลายช่วยหลุดช่วยกันสถานเดียว ทุกอย่างเลยลูกไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเลย
liên quan
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยลูกทุกอย่าง
Both grasping and not grasping with everything.
เอาก็กรรมไม่เอาก็กรรม
Không lấy thì cũng
ไม่เอาก็กรรมแบบไม่เอานั่นแหละ
hiểu,
They are
เอาก็กรรมแบบ เอานั่นแหละ
lấy thì cũng không hiểu
and not grasp.
นิพพานนี่ไม่มีนะทั้งเอาไม่เอาอ่ะ
Nibbana doesn't have the grasping and not grasping.
นิ ที่มันมีเอามีไม่เอาขึ้นมาได้มันต้องหาตัณหาต้องเสี้ยมทิฏฐิเยอะมาก ตัณหาต้องปรุงแต่งทิฏฐิเยอะมากตัณหาต้องคอยเสี้ยมทิฏฐิเยอะมากให้เอาให้ไม่เอาให้เอาให้ไม่เอาแต่รู้ไหมตรัสรู้ไหมนิพพานเนี่ยมันไม่มีนะทั้งเอาไม่เอาเนี่ย
If you have to enlighten that Nibbana doesn't have either grasping or not grasping.
ก่อนจะมันจะมีเอามีไม่เอาขึ้นมาเนี่ยตัณหามันต้องปรุงแต่งทิฏฐิเยอะมาก
The
ตัณหาต้องเสี้ยมทิฏฐิเยอะมากรู้ไหม
manipulate create this idea of grasping and not grasping.
จากสิ่งที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาก็มากลายเป็นหลงเอาหลงไม่เอา
Grasping
รู้ไหมว่าตัณหามันเสี้ยมทิฏฐิมากนะ
that
มันจึงจะเกิดเอาเกิดไม่เอาขึ้นมาได้เนี่ย
we are material by the desire.
มันต้องตัณหาอย่างยิ่งเลยตัณหาอย่างมากเลยในการเสี้ยมทิฏฐิ
Make this idea of grasping and not grasping make
จนชนิดที่ว่าไม่ต้องนิพพานกันแล้วพานอย่างเดียว พานพะโลอย่างเดียวไม่ต้องนิพพานกันแล้วพานอย่างเดียว
Manipulated by this desire
ว่าแต่เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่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 พานพะโลอย่างเดียว
That is not Nibbana.
ไม่ต้องนิพพานกันแล้วพานอย่างเดียว
It's only holding what the Buddha says. That is not Nibbana.
ก่อนจะมียึดมีมิตรขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องตัณหาก็ต้องเสี้ยมทิฏฐิอย่างยิ่งรู้ไหม
Attach
ให้หลงยึดหลงไม่ยึดเนี่ย
desire as
แต่นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งยึดไม่ยึดเนี่ย
desire make us want to attach and not attach.
จะมียึดมีมิตรขึ้นมามันต้องมีความหลง
We only
หลงปรุงหลงแต่งทิฏฐิหลงอุปโลกทิฏฐิหลงปรุงหลงแต่งทิฏฐิ
we are belief
แต่ถ้ามันไม่หลงแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเลยทั้งยึดไม่ยึดเนี่ย
believe that you will be attached and not attached.
ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดโลก
Things that is not attached or not attached make us
สิ่งที่มันไม่มีทั้งยึดทั้งไม่ยึด
that it doesn't have either attached or not attached.
สิ่งที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
That doesn't have attachment to either attached or not attached.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละลูก
Attached to either attached or not attached.
มันเรียกว่ามายึดล้างตัวมายึดเอง
That is, you do not attach, dissolve yourself
ถ้ามายึดมันไม่ล้างตัวมายึดเองมันก็ยังยึดอยู่ก็ยังยึดตัวมายึดนั่นแหละ
Dissolve is not attached. You will re-attach
ก็บอกแล้วนิพพานเนี่ยไม่มีทั้งยึดไม่ยึด นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Attach or not attached. So having
เจริญตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาในตัวเจริญนั้นบำเพ็ญตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญนั้น ทั้งอัตตากิลมัฏฐานุโยคจิตตากิลมัฏฐานุโยค บริกรรม ภาวนาเท่านั้นแหละ ตัวบำเพ็ญกรรมฐานตัวบำเพ็ญวิปัสสนาตัวเจริญภาวนาตัวบริกรรมทั้งนั้นเลยนะ ตัณหาเสี้ยมทั้งนั้นเป็น ทุกกิริยาทั้งนั้นเลย สมุทัยกิริยาทั้งนั้นทุกกิริยาทั้งนั้น ตัณหาเสี้ยมทั้งนั้นลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกันค่อยเริ่มค่อยจบเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย แล้วตัวไหนไปหลงบำเพ็ญตัวไหนไปหลงปฏิบัติก็ตัณหามันเสี้ยมไง
So you see, only have delusion
สมุทัยปฏิบัติทั้งนั้นตัณหาปฏิบัติทั้งนั้นเนี่ย
because you
มันถึงได้เป็นสังสารวัฏภูมิตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกตามมา
create the realm
บำเพ็ญกันแต่ทุกกิริยา
cultivate.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี้มันจะไปค่อยเริ่มค่อยจบอะไรแล้ว
Things are not related.
Begin and end something.
เรียบร้อยไปแล้ว
It's already done. You don't need to do anything.
ปลดล็อกไปแล้วปลดเงื่อนไขแล้วปลดการพัฒนาการแล้ว
It's already free from all the binding.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่ล็อกอะไรแล้วไม่ล็อกกายไม่ล็อกจิตแล้ว
To either related
มันปลดล็อกไปแล้วลูก
that is already free from the binding,
มันปราจากเงื่อนไขไปแล้วมันปราจากข้อผูกมัดไปแล้วในสภาพมันเอง
in that way.
แต่มันถ้ามันยังเกี่ยวในเกี่ยวอยู่ถ้ามันยังไม่เกี่ยวในตัวไม่เกี่ยวอยู่มันก็ยังผูกมัดในตัวมันเองอยู่ ไม่เกี่ยวมันยังไม่ล้างในตัวไม่เกี่ยวเองเกี่ยวมันก็ยังไม่ล้างในตัวเกี่ยวเองมันยังมีเงื่อนไขผูกมัดกันอยู่
Not involved.
อะไรในเกี่ยวอะไรในไม่เกี่ยวนั่นเองก็เรียกว่าตัณหาผูกมัดนั่นเอง ตัณหาผูกมัดทิฏฐินั่นเอง
Involved by related, not still bind by your own.
อะไรในเกี่ยวอะไรในไม่เกี่ยวก็นั่นแหละไอ้ลักษณะที่อะไรในเกี่ยวอะไรในไม่เกี่ยวนั่นแหละเรียกว่าตัณหาลักษณะ
That
ที่มันผูกมัดทิฏฐิอยู่
still have something to do with related and not related.
แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันก็เรียบร้อยเลยปลดล็อกเลยลูกไม่มีข้อพันธนาการใดๆ
Either related
ไม่มีพันธนาการใดๆ
to unlock no more condition
ไม่มีพันธนาการใดๆทางทิฏฐิ
and no more binding
ทางญาณทัศนะ
idea.
ทางสภาวะจิตและทางสภาวะธรรม
Both
ไม่มีพันธนาการ
the condition of the mind, condition of Dhamma, there is no binding in that way.
สิ่งที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย
Grasping, either grasping or not grasping.
สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
That doesn't have the grasping or not grasping.
ก็เพราะว่ามันไม่มีไงนิพพานไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nibbana doesn't have either grasping or not grasping.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
What is either binding or not binding?
เกี่ยวก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ไม่เกี่ยวก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว นอกเหนือทุกกิริยา
So not related to
เกี่ยวก็ทิฏฐิไม่เกี่ยวก็ทิฏฐิ
Relate not relate or surrendering.